พาดูบรรยากาศยามเย็นจ้า อันนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นนะจ๊ะ อันนี้ก็จะพาดูบรรยากาศยามเย็นเนาะ นี่ ก็ได้ถ่ายดูท้องฟ้ารอบๆ ไปนะจ๊ะ อันนี้เป็นต้นมะม่วงสามฤดูนะจ๊ะ นี่ เป็นต้นมะม่วงสามฤดูจ้า นี่ เป็นต้นมะม่วงสามฤดูเลย และนี่เป็นร่มชายหาดนะคะ สามารถซื้อมาบังแดด บังฝนกันได้เนาะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปจ้า นี่ ตัดกล้อง ไม่ขึ้นหมด